สวัสดีครับผมมื้อนี้ซอยจุครับ หมดแล้วล่ะกำลังถ่าย
ทั้งลาบทั้งซอยจุกัน
เอออี โอ้แขนก็เป็นบาดสู้เขาซะเนาะ
ว้า
นี่ไปโซ่
เกี่ยวเมื่อตอนเรากำลังใจอยู่
เอา กินกิน
เออไทยมาบ่
ถ่ายอยู่
เออ
ไปไหน ตามด้วยตามด้วยลูกโดด ลูกโดดนี่มี เว้าได้แม่โอ้
เออพี่น้อง
เออ บ่เว้าเลยว่ะ
ซอยจุ อาหารพื้นบ้าน มาเด้อ
เขียนนี่ขี้ไล่เด้เขียนโอ้
เออ
อิ่มอ่ะนะ
อิ่ม
เริ่มอิ่มแล้ว จะเสียบเถอะ
สนามมันว่าสนาม
กินตัวหนึ่ง
ผมพี่น้อง
พวกเขาเนี่ย
มีผักทุกอย่าง
มันละบ่มี มันละ
มีผักไหนวะ
จะใบมันละ
ผักไส้เอิ้นผักไส้โอ้ยลาวสิโน
เนียนรุ่นนี้ เอ๋เลยนะ
ขี้โพใหญ่ๆ
เอาบ่พี่น้อง
เอ๊ะ ตามด้วยตามด้วยลูกโดด
บวชยัดเข้าไป
ลูกโดด
หน่วยหนึ่ง บ่เผ็ดดอก
เอาเอา
เดี๋ยวเป็นได้ไหม
เอา เอาอีก ตามด้วยตามด้วย น้ำใสๆ
ว่าไงโว้ย
น้ำใสๆบ่มี
มพี่น้อง แล้วแบบพริกพี่น้อง
ลูกโดด เอา
กดไปเลยพี่น้องเลย
มามามาเสียบเสียบ เมดเดียว อิหยังสื่อสัตว์สื่อสัตว์เนี่ย
เผ็ดมา
บรรยากาศ ฝนครึมๆกำลังจะตก น้อยโพดโอ้
เดี๋ยวเขาก่อน
เขาคำไงเออ กิน
เขาตัวนี้
<laughs> ทำด้วยผักใส่ขมขมๆ
กลับพี่น้อง มาเลย เขาใส่น้ำกัน
ขาดแนวจวดแนวจวดว่าท่านมาอยู่
ไปเลย
แนวจวดหมดไปแล้วขวดหนึ่ง เอาแบบนี้ โอ้
โอ้ ไหนไก่ ไม่มีไก่ด้วย พุ่น
เอาครับนี่ไง
สองสองสอง อย่างพี่เร็ว
รถปูน้ำมันมา
บอกพวกกัดใจยากยากหมดบ่ต้องเอิ้นว่ามันกินของเด้อ
เฮ้ยจวดกำลังมา
บอกว่ายันรถเนี่ยอยู่ไปเองรถไปสั่น โอ้บอกกับห้อง
อ่า
น่าเกลียดดีว่ะ
ที่ไหน มันอยู่ไหน
มันไม่เงี้ย น่าเกลียดเร็ว
ฮะ
บอกว่ายันรถไม่เนี่ย
มันอยู่ไหน รถมึงมาจอดไว้ไหนบ้านี่
จอดไว้บ้านตัว
เมดอยู่ไหน หึ
เออ
ยังเมดอยู่ไหน
เบิดอยู่เงี้ยด้านข้างเขาหมดเลย
เดี๋ยวปวดเติมเลยจัน
เอา
นะ
นี่เกี่ยวหมดเลยวะ
กินของกันเลย
โอ้ยใหญ่หนึ่งหยิบเลยเขาเอื้อนพุ่น
อ่ะ ทำบุญพี่น้อง
อืม
เนี่ย
เอาเปิดแนวจวดในนี่
รถเขา
อี
ต้องไปเติม
เฮ้ย มันบ่ดี เอา
ยังสู้นะ
นกกล้อง
เดี๋ยวจวดก่อน พูดนะยิ้มแล้วพี่น้อง
เอามือซะบ่อิ่มนะ
เอา
วันนึง
มือนี้ก็ซ้ำมีละ เอาพอบ่นี่ เออเอาไปแล้วไปแล้วเอาฝากเนี่ย
ฝากเบิ้งเลยเด้อครับ
เออ เอาฝากเบิ้ง ไปแล้วไปแล้ว
กดไลค์ให้เนี่ย
ฝากกดไลค์กดกระดิ่ง
ครับวัดสวัสดีครับสวัสดีครับ
กดติดตามครับ